กรอนิราชถึงโรงเหล้าเต้ากลั่นควันขโมงมีคันพงผูกสายไว้ปลายเสาอ้บาปกรรมน้ำนรกเจียวออเราให้มัวเมาเหมือนหนึ่งบา เป็นนาอายทำบุญบวชกรวดน้ำขอสำเร็จพระสันเพชรโพธิ์อณนประมาณไม้ถึงสุราพารอดไม่วอดวาย ไม่ใกล้กไกลแกล้งมืนก็เกินไปไม่เมาเราแล้วแต่เรายังเมารักสุดจะหักห้ามจิตคิดชะนายถึงเมาเราเช้า,ชาสายก็หายไป แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน